สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านครับ ก็วันนี้ เป็นเรียกว่าน่าจะวันสุดท้ายของกิจกรรม Aqua vs Inferno ได้แล้วนะครับ ก็ผมจะมาอัปเดตทีมของผมกัน เพราะว่าผมเนี่ยแลก นักเตะอาร์เซนอลของผมไปถึง 3 คนนะครับ ก็คือ โซแคมเบลก่อนหน้านี้เป็นฟานเพอร์ซี่ นี่มันโซแคมเบล แล้วอีกคนนึงก็คือแพทริกวิเอร่านะครับ ก็เสียหายไปทั้งหมด 2,800 ชิ้นส่วน นะครับ ก็ 2,800 ถ้วนน่ะ ก็มันก็ไม่ได้เจ็บเท่ากับTS นะ แต่ว่า ดูเหมือนจะได้ตัวดีกว่า TS อีกนะสำหรับผมนะ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาตีบวก วีเอร่าแล้วก็จะมาเล่นสักเกม 2 เกม หรือไม่ก็ 3 เกม นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ตัดเอา นะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ดูการตีบวกวีเอร่ากันเลยดีกว่า มาครับขึ้นเม็ดแดงแล้วสิ่งที่เราต้องทำกันเป็นประจำก็คือ 1% เอ้ยเท่าไหร่วะ10ป่ะวะ น่าจะ 10% นะครับ ไม่น่าถึง1นะ10% กดทีละตัว ผมมาทำแบบนี้มาตลอดเลยนะไม่ใช้10ตัวเลย เพราะว่า เป็นคนชอบใช้ดวงครับ จัดไป3ตัวสุดท้าย รอบนี้กดตัวแรกดูบ้าง จะมาไหม จะไม่มาเลยเหรอ เลขไม่เปลี่ยนเลยเพื่อน ขอร้องเวียร่า มันจะก่อยนะ โอ้โห ครับ มาครับ มาอีกก๊อกหนึ่งไปกด Scouting Camp มานะ ก็มี2ตัวสุดท้ายแล้ว ยังไม่มา เฮ้อเพื่อน เลขเปลี่ยน อย่างนี้ ก็เจ็บอยู่กดไปเท่าไหร่7ตัวไม่ถึง10ตัวนะ ก็ผมอัพเป็น Defense นะ ก็คือเป็นยืนเกมรับเลยไม่ต้องขยับไปไหนทั้งนั้น แต่ว่ามันดันไปซ้ำกับ Decan Light เดี๋ยวว่าจะต้อง เปลี่ยน Light เป็น Box to Box นะครับ แต่ว่า 1,000 เพชรมันก็มีค่านะ แต่ต้องเก็บก่อน ชั่งใจก่อน มาเล่นกันสักหน่อย สักนิดสักหน่อย ก็ผมเล่นขึ้นมาแล้วก็ปล่อยดาวไว้ศูนย์เลยนะครับ ไม่เอาแล้วนะครับขี้เกียจเล่นนะครับ มาแรงนี้ไม่น่ามีบอทแล้วมั้ง โห ขึ้นมาได้โคตรน่าเบื่อเลยอะ Head to Head อะ คือกดเมเนกด VS Attack เจอบอทอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะ มันจบไวอะ มา แล้วเมื่อกี้เขาทีมเป็นไงวะผมก็ไม่ได้ดูนะ ไปไลท์ตัดได้แล้วก็ฟานเพอร์ซี่ นี่เอาเฮ้ยไม่ได้จะส่งตัวนี้ เอาวีเอล่าด้วย จบแล้ววีเอล่าผมแคมเบลโอ้โหเขาแตะดูเขาแตะ แคมเบล ก็ต้องกวาดแล้วจังหวะนี้เอ้า ฝีมือแคมเบลหรือเปล่า ไม่น่าใช่ แต่ไปต่อวีเอล่า เบิ้ลดิอย่างนี้ก็เบิ้ลดิ อย่างนี้ก็เบิ้ลดิอองลีโหแล้วผม ตัดเข้ามายากนะครับได้มุมก็ยังโอเค ไป แคมเบลมงหน่อยโหอุตส่าห์เอาลงแทนมากันเยสนี่คือมงเตะมุมรัวๆเลยนะ นี่แคมเบลยังไม่เอา โอเคไลท์ มาเวียล่า วน ไลท์แล้วก็ลงมาข้างล่างฟานเพอร์ซี่ เอาไงเพื่อนเอาเวียล่ามาอยู่นี่ได้ไงผมปั่นเลยแล้วกัน เอาเข้า เฉยยังเข้า มาต่อกันที่เกมที่2นะครับ <coughs> ทีมคณะเตะเก่าอยู่แล้วเนี่ย แต่ไม่มีบอทหรอกมั้งผมคิดว่าไม่มีบอทนะ อันนี้มันก็มีเม็ดมีเวลนะครับน่าจะไม่ใช่นะอองลี ซากะ ยังไงโอ้โห ทิมเบอร์ อยากได้แบ็คขวาใหม่เนี่ยแบ็คขวานอนเนี่ยเอาตัวใหม่ๆเข้ามาหน่อยเล่นทิมเบอร์ไม่ไหวแล้วเนี่ยเพื่อน โอ้เวียล่าสวย ลายาให้มาแคมเบล คาร่าอองลีเพอร์ซี่งั้นก็ไปเลยตอกหนึ่งที เปิดเลยแล้วกันถนัดซ้ายด้วยเปิดคมๆแต่ว่าข้างในเป็นซาก้าและยิงเลยแล้วกันเอ้า ไปต่อครับ โอ้โห ทิมเบอร์ยังไหวซาก้ายังไง โอเดกาด นี่กด5ดาวไป1โคตรชอบเล่นเลยไอ้ skill Elastico เนี่ย เพอร์ซี่ แต่ซาก้ายังได้ ให้ฟานเพอร์ซี่ยิงติด ซ้ำโอ้โหลูกนี้ คือนักเตะเก่ามันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ความคิดผมนะมันจะดูช้าๆหน่อย ช้ากว่าตัวใหม่ และเขาก็ออกเลยโอเค ไปกันต่ออีกสักเกมแล้วกัน เพราะว่านี่เขาออกอะตอนแรกว่าจะมาเล่น2เกมนะครับก็ เรียบร้อย มาครับเกมที่3 เกมสุดท้ายไหมโอ้โหเจอทีมโหดด้วย ทีมโหดด้วย เห็นดินโยแล้วยังอยากได้อยู่เลยนะครับ มา ซากา ไลส์ คาราโหแล้วคาราเล่นสนุกจัดอะ คือ แอชชี่โคไม่น่าเข้าเลยนะ เซ็งอะ แบ็กซ้ายอุตส่าห์สองเท้านะ แต่ว่าถ้าเกิดได้แอชชี่โคก็เปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยดูมันตัดบอลนี่คาราฟิโอลี่ ลูกรัก และอัพหน้ามาเรื่อยๆนะครับหน้าเหมือนหน้าคล้ายดีกว่าคล้ายกว่าเดิม ของเก่านี่สภาพดูไม่ได้เลยนะครับ เปิดอองลีมงกลับมา ยิงเลยไหม โอ้โหเวียร่าโอเคแคมเบลฟาว ผมได้ด้วยนะได้เฉย ไปบิ๊กโซ เดคแคนไลส์ คาราฟิลลี่เปิดอีกสักทีดีกว่าถนัดสองเท้า เปิดพังนี้เปิดหม่งไม่ได้หลายเกมแล้วนะ ทำไมติดอ่างวะผม ทิมเบอร์โอ้ยติด เกมนี้น่าจะตึงอยู่นะครับเนี่ย โอเค โอเดกาดซาก้า ไปแล้ว โห แต่ว่าเลี้ยงไม่เลิกเลี้ยงไม่เลิก คือเวลาผม ได้ตัวอวยมามันก็จะประมาณนี้ครับยิงเลยละกันโอ้โห ง่ายเลยทำไมมันดูง่ายจังวะปกติฟานเพอร์ซี่นี่ปั่นซ้ายนี่คือหายนะแต่เมื่อกี้เขายืนอยู่ตรงกลางแล้วแหละมั้ง โอ้โหโดนอะไรเนี่ยทำไมเลี้ยงตะลุยไปแบบนี้เพื่อนมันง่ายไปหรือเปล่า เวียร่าก็แต่เวียร่าร่างนี้รู้สึกว่าแย่งบอลดีมากเลยนะ มันดูแย่งบอลง่ายอ่ะ โอ้ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับแล้วก็ตัดเข้ามาแล้วยิงโอ้โห ตัวสุดท้ายเขาไว โอเคเอายังไม่ได้เวียร่านี่ดูอัพแองเกอร์แมนนะครับ ยืนปักหลักอยู่ตรงกลางโอ้โหจบครึ่งแรกไป ไม่มีสกอร์ ตึงอยู่นะเนี่ยเกมเนี้ย ซาก้าโอ้โห เอาไงดีไปทิมเบอร์เปิด เหมือนเดิมมงกลับเข้ามาแล้วก็เอาฟันเพอร์ซี่เอา เข้าอ่ะบทจะเข้าก็เข้าแบบนี้เลยนะเพื่อน ยิงเบาๆขออนุญาตนิสัยเสียนิดนึงผมอยากเห็น โอเค เท่ ครับกดข้ามนะครับกดข้ามนะครับลูกพี่ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสุดท้ายของ Aqua vs Inferno ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ 1,000 Subscribe นะครับ ก็ตอนนี้ 1,100 กับอีก 10 นะครับ ตอนนี้เป็น 111 เลย ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ เปิดรับความเห็นทุกความเห็นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิด คุณไม่ได้เชียร์ทีมเดียวกับผมก็ไม่ต้องเม้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมาเม้นด่าเม้นว่าวคือเม้นบอกทีมว่าวแชมป์ทีมอะไรเนี่ยผมก็โอเคนะ ผมก็เล่นด้วยตลอดนะ แต่ว่า บางทีมมาเม้นแบบว่า คือเอาสะใจเอาสนุกแล้วมึงด่ามั่วซั่วเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับบาย